นางสาวพิชญาวัฒนามนตรี หรือมิน นักแสดง ชี้แจงกรณีปรากฏชื่อเกี่ยวข้องกับเครือข่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ โดยเปิดเผยว่าตัวเองรับตำแหน่งพรีเซนเตอร์ของบริษัท ได้รับรายได้เป็นลักษณะการจ่ายค่าตัวเป็นงานทุกเดือน มากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณงาน ยืนยันว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบรูปแบบการประกอบธุรกิจ ประกอบกับตัวเองนั้นได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวแล้ว และไม่พบความผิดปกติ โดยตัวเองนั้นได้รู้จักกับนายรัชพล วรัตน์วรกุล หรือบอสพอลผ่านผู้จัดการที่ได้รับงานพรีเซนเตอร์ ก่อนที่จะมีการชักชวนให้มารับหน้าที่ผู้บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กรทำหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการฝ่ายการตลาดออนไลน์ หรือ PR เนื่องจากเห็นว่าตัวเองนั้นมีทักษะในเรื่องของการทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งเข้ามารับหน้าที่ได้เพียง 1 ปีเศษ ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่านางสาวพิชญารับตำแหน่งในบริษัท 2 ตำแหน่งก็คือพรีเซนเตอร์และผู้บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กร ยืนยันว่าได้รับเงินเดือนในส่วนของพรีเซนเตอร์เท่านั้น หลังเกิดเหตุตัวเองก็รู้สึกเสียใจ และก็อยากพูดคุยกับผู้เสียหาย โดยจากนี้จะขอยุติสัญญาและก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยจะนำหลักฐานทั้งหมดที่มีมอบให้กับพนักงานสอบสวนภายในสัปดาห์หน้า ช่วงวันจันทร์ถึงวันอังคาร และหากมีการอายัดทรัพย์สินของตัวเองก็ยินดี เบื้องต้นตัวเองได้พยายามที่จะประสานงานไปยังนายวรพล แต่ไม่เห็นมีการดำเนินการแก้ไขปัญหา หรือชี้แจงข้อมูลกับประชาชน อย่างเป็นรูปธรรม จึงทำให้วันนี้ตัดสินใจออกมาพูดสำหรับสัญญาที่ทำไว้ระบุข้อมูลว่าหากพบว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดสัญญา จะต้องถูกปรับ 500,000 บาท ซึ่งกรณีนี้พบว่าการบริหารจัดการของบริษัทนั้นผิดหลักธรรมาภิบาล สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทำให้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของตัวเองด้วย โดยหลังจากนี้จะมีการส่งเอกสารให้กับบริษัท เพื่อพิจารณาดำเนินการ นางสาวพิชญายังได้ระบุต่อไปอีกว่า สิ่งที่เสียใจที่สุดในครั้งนี้ ไม่ใช่การร่วมงานกับบริษัท แต่คือการที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จุดนี้จึงอยากจะขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคน ซึ่งเรื่องดังกล่าวส่งผลกระทบต่อตัวเองอย่างมาก ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ทำงานไม่เคยเผชิญกับปัญหาลักษณะนี้ จึงถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญในการเลือกรับงานหลังจากนี้ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจจะขอหมายจับบอสพอลและนักแสดงที่เกี่ยวข้อง ส่วนตัวนั้นไม่กังวลและยินดีที่จะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนด้วยตัวเอง